ที่นี่คือโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณที่ยึดมั่นมาตรฐานความเป็นเลิศทางการรักษาด้วยทีมแพทย์จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลที่พร้อมจะให้การรักษาได้ครอบคลุมทุกกลุ่มโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคซับซ้อน ซึ่งโรคไตก็เป็นหนึ่งในนั้น
โรคไตคือโรคที่มีความผิดปกติหรือมีพยาธิสภาพเกิดขึ้นที่บริเวณไต เช่นนิ่วที่ไต การอักเสบของหลอดเลือดฝอยไตในผู้ป่วย เอส แอล อี ผลแทรกซ้อนจากเบาหวานหรือความดันโลหิตสูง หรือยาที่มีพิษต่อไต ถ้าเป็นผู้ป่วยในระยะเริ่มต้น ย่อมให้ผลการรักษาที่ดีกว่า โดยรักษาไปที่สาเหตุของโรคไต สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
ในบางครั้งแม้รักษาสาเหตุของโรคไตได้แล้ว ผู้ป่วยก็อาจจะมีการทำงานของไตลดลงมากกว่าปกติ วิธีการรักษาก็คือชะลอความเสื่อมของไต ด้วยการควบคุมอาหาร การควบคุมความดันเลือด และใช้ยาอย่างเหมาะสมในการชะลอความเสื่อมของไต ในผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้าย ก็มีวิธีการรักษาทดแทนไตด้วยการฟอกเลือด หรือผ่าตัดปลูกถ่ายไต สำหรับการฟอกเลือดที่ เอส ไอ พี เอช ของเราก็มีห้องฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่ทันสมัยเป็นส่วนตัว ในบรรยากาศที่ดี มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคไตและพยาบาลไตเทียม ดูแลอย่างใกล้ชิดและตลอดเวลา
ที่นี่ผู้ป่วยยังมีความภาคภูมิใจ เพราะถึงแม้ว่าจะอยู่ในฐานะของผู้รับ แต่เงินค่ารักษาจะเป็นรายได้กลับคืนไปสู่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่ศิริราช และพัฒนาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลต่อไป คุณจึงเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ได้ในเวลาเดียวกัน โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ